The Better Life ชีวิตนี้มีความหวัง เรื่องราวที่จะพาคุณไปพบกับคำตอบของสิ่งที่คุณกำลังค้นหา และเติมเต็มชีวิตด้วยแรงบันดาลใจแห่งความหวัง
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่น ปิ่นจุฑามาศ รอดจินดาค่ะ ปิ่นโตมาในครอบครัวที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์ ปิ่นก็จะเห็นความเสียใจ ความโกรธ ความเศร้าของคุณยายกับคุณแม่ เวลาที่คุณยายเล่าเรื่องคุณตา คุณยายก็จะร้องไห้ เวลาแม่เล่าเรื่องของคุณพ่อแม่ก็จะแสดงความโกรธ พ่อเลิกกับแม่ตั้งแต่ปิ่นยังเด็กมาก ปิ่นก็ถูกส่งไปอยู่กับคุณยาย แล้วก็ตอนนั้นปิ่นรู้สึกว่าคุณยายเป็นคนที่ดุมาก ปิ่นไม่คิดว่า <laughs> ใครจะดุเท่าคุณยายปิ่นอีกแล้ว เวลาที่ปิ่นโดนยายตีแล้วปิ่นรู้สึกว่าไม่มีใครปกป้อง แล้วมันก่อความรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วปิ่นก็บอกกับตัวเองเสมอว่าเราจะต้องเข้มแข็ง เราจะต้องแข็งแรง เราจะต้องไม่พึ่งพาใคร ไม่มีใครที่เราจะพึ่งพาได้ ปิ่นก็คิดอยู่ในใจอยู่ตลอดว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวสมบูรณ์จะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าวันนี้มีพ่อเราคงจะไม่ต้องโดนยายตีบ่อยขนาดนี้ แล้วหลังจากนั้นปิ่นก็ตามหาคุณพ่อผ่าน Facebook ค่ะ แล้ววันหนึ่งก็เจอ แล้วปิ่นก็เลยได้คุยกับคุณพ่อ ตอนที่แม่รู้ครั้งแรกว่าปิ่นคุยกับคุณพ่อ คุณแม่น้อยใจ ตอนนั้นปิ่นก็แอบเสียใจค่ะ เห็นความเจ็บปวดที่มันที่มันฝังอยู่ในใจเขา ไม่ว่ามันเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนเขาก็ยังคงยังคงเจ็บปวด ความเจ็บปวดทั้งหมดที่ที่ปิ่นเห็นคุณแม่ คุณยาย คุณย่า มันมันก่อตัว มันเกิดความกลัวในใจปิ่น มันทำให้ปิ่นมองว่าความรักมันไม่ได้สวยงาม ปิ่นกลัวการที่จะมีความรัก เพราะว่าปิ่นเห็นความกดดันในชีวิตแม่ จากทั้งการเสียใจจากจากคุณพ่อ การถูกกดดันจากคุณตา คุณแม่มีความเครียดมาก ถึงคุณแม่จะร่าเริง แต่ว่าในห้องนอนของคุณแม่ก็จะมีขวดแอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลย แล้วหลังจากนั้นคุณแม่ก็แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศค่ะ ตอนนั้นปิ่นรู้สึกแบบดีใจมากที่คุณแม่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราอยากให้เขาหลุดพ้นจากจากความกังวลที่มีในชีวิต อยากให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สักที แล้ว มันก็ ยังไม่เป็นอย่างนั้น แล้วปิ่นก็เพิ่งรู้ว่าคุณแม่เป็น Panic Attack หลังจากที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว อาการก็ กำเริบขึ้น แต่ว่าความโชคดีก็คือเพื่อนเพื่อนคริสเตียนที่ต่างประเทศนะคะ เขาช่วยกันวางมืออธิษฐาน ขอให้แม่มีอาการที่ดีขึ้น แล้วแม่ก็เล่าให้ปิ่นฟังว่ามันมันมหัศจรรย์มาก แม่หายแบบมหัศจรรย์ อาการดีขึ้นมาก แทบจะไม่มีอาการเลย หลังจากนั้นคุณแม่ก็เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจในพระเจ้า แล้วก็คอยพูดเรื่องพระเจ้ากับปิ่นอยู่เสมอเลยค่ะ คุณแม่ไม่ไม่ใช่แค่อาการแพนิคที่ดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือคุณแม่ปิ่นเปลี่ยนไป เราคุยกันเยอะขึ้น แล้วแม่ก็เข้าใจปิ่นด้วย หลังจากนั้นตัวปิ่นเองก็ถามแม่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับแม่แม่ถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ คุณแม่ก็พยายามจะเล่าเรื่องพระเจ้ากับปิ่นอยู่ ตลอดเลยทุกครั้งที่คุยกันคุณแม่จะพูดถึงสิ่งดีๆที่พระเจ้าทำให้แม่ตลอด แต่ปิ่นเองก็ไม่ยอมเปิดประตูให้พระเจ้า ปฏิเสธทุกครั้ง ด้วยความเชื่อด้วยกรอบความเชื่อที่ว่าเราต้องพึ่งพาตัวเอง ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก แล้วปิ่นก็พูดจาไม่ดีกับคุณแม่ค่ะ หลังจากวางสายไปปิ่นก็รู้สึกผิดมาก รู้สึกผิดมาก แล้วปิ่นก็ตั้งใจว่า จะอธิษฐานรับเชื่อ ปิ่นก็เลยไป search Google แล้วมีประโยคนึงในคำอธิษฐานที่แบบดลใจปิ่นมาก มันคือคำว่าข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าคือคนบาป ณ ตอนนั้นคือปิ่นยอมรับจริงๆ ปิ่นทำดีกับคนอื่นตลอด คนที่ไม่ใช่คนในครอบครัว ไปทำจิตอาสา ไปทำทุกอย่างที่ที่คนอื่นบอกว่าดี แต่ว่าสิ่งดีหนึ่งที่ปิ่นไม่ได้ทำเลยก็คือทำดีกับคนในครอบครัว เรามองว่าความเป็นห่วงของคนในครอบครัวมันน่ารำคาญสำหรับเรา เวลาคุณยายเป็นห่วงปิ่นก็จะรู้สึกว่ามันมันเยอะไปหรือเปล่า แล้วมันมีเรื่องไม่ดีเยอะแยะมากมายที่ปิ่นทำแล้วปิ่นปิ่นอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ว่ามันไม่สามารถทำได้ ปิ่นยังทำผิดอยู่ซ้ำๆซ้ำๆปิ่นคืนนั้นปิ่นก็เลยอธิษฐานรับเชื่อ และอีกวันหนึ่งที่ตื่นมามันมันมหัศจรรย์มากค่ะ ปิ่นรู้สึกว่า ว่าปิ่นเปี่ยมไปด้วยความรัก รู้สึกว่าตื่นมาแล้วรู้สึกว่าความรักมันห้อมล้อม ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเหมือนพระเจ้ากำลังเยียวยารักษา แล้วมันอาจจะเป็นความบังเอิญ ปิ่นก็พูดกับตัวเองคนเดียวว่าว่าต่อจากนี้จะเป็นลูกที่ดีของแม่ จะเป็นลูกที่ดีของพระเจ้า อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดี ดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ พูดไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ๆก็มีประโยคนึงขึ้นมาในใจ คำว่า พระเจ้ารักหนูแบบที่หนูเป็นอยู่แล้ว หลังจากนั้นปิ่นก็ร้องไห้หนักมากเลยแบบ เหมือนพระเจ้ารู้มาตลอดว่าเราเจ็บปวดเรื่องอะไร แล้วพระเจ้าก็ พูดในสิ่งที่ไม่เคยมีใครพูดกับปิ่นมาก่อน ปิ่นไม่เคยได้ยินคนอื่นพูดว่าแบบเรารักเราในแบบที่เราเป็นอยู่แล้วเราคิดว่าเราจะต้องพยายามกว่านี้ต้องต้องดีกว่านี้ไปเรื่อยๆ ปิ่นรู้สึกว่าความเหน็ดเหนื่อยกับการที่เราต้องพยายามทำตัวเองให้ดี พยายามที่จะพึ่งพาตัวเอง ในวันนี้ปิ่นได้รับการพึ่งพาจากพระเจ้าปิ่นมีที่พึ่งพา แล้ว ความรู้สึกที่กลัวความรักของปิ่นมันมันหายไปเลยวันนี้ปิ่นไม่ได้รู้สึกว่าความรักมันน่ากลัวอีกแล้ว เพราะว่าเพราะว่าพระเจ้าทำให้ปิ่นรู้สึก ทำให้ปิ่นเห็น ว่าความรักจริงๆแล้วมันมันสวยงามไม่ว่าจะเป็นความรักของพระเจ้าที่มอบให้ปิ่นเองแล้วก็ความรักที่ปิ่นได้จากครอบครัวคริสเตียน